สองแสบ เห็นลูกพี่ FC เอาขึ้นมาแกงแล้ว คือแบบเอาขึ้นมาแหย่แหย่น้อง แล้วใดๆคือแบบว่าสองคนนี้เขาชอบเด็ก ไปโอริโอเขาจะชอบเด็กผู้ชาย นุกชอบเด็กผู้หญิงนะ จากที่ดูนะทุกคน แต่เขารักเด็กเหมือนกัน แสบทั้งคู่แกล้งน้อง แล้วคนโก้อะที่เขา แกล้งน้องว่าลุงเชิดลุงเชิดอะ คือแบบ เล่นเหมือนยูจินไงทุกคน ลูกจินนี่อ่ะเขากลัวลุงเชิดไงก็มาแกล้งน้องเขา <laughs> น้องเขาก็ไม่กลัวเขาโตแล้วไง แสบแสบทั้งคู่ คือไม่มีใครห้ามใครจ้ะพอกัน ตามน้ำ น้องเขาก็ไม่ได้กลัวหรอก น้องเขาก็แบบเอ็นดูเขาน่ารักกันเด็กน่ารักมาก เขาก็แบบไม่สนใจจะลงจะลง คนโก้แกล้งน้องอ่ะ เหมือนหลอกเด็กอ่ะ ก็เด็กอะเนาะเหมือนหลอกเหมือนเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แสบ แสบทั้งคู่ อีกคนนึงก็แบบ เนอะ ตามนั้นแหละ
ถามดิ กล้าบอกว่า
น้องชื่ออะไร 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 น้องเป็นใคร
ว่า
อะไรอะไรนะ
ไปอ่ะ
อยากไปไหนนะ
อย่าลง
ตอบก่อนว่าชื่ออะไร
อ่ะ
ตอบก่อนว่าชื่ออะไร
พี่โนกัส
ชื่ออะไรนะครับ อย่าเพิ่งเดิน เดี๋ยวลุงอะไรวะ ฮะ ลุงอะไรนะ เดี๋ยวลุงเชิดก็มาหรอกนะ ชื่ออะไรนะ
อย่าลงอ่ะ
ลุงเชิดลุงเชิด เด็กจะลงลุงเชิดอย่ามาทำอะไรเด็กนะ เอาลุงเชิดอยู่ใต้นี่เอาสิเอาสิถ้ากล้าลงไปอ่ะ เนี่ยลุงโอ้ยลุงเชิดจะมาทำอะไร เอาสิถ้ากล้าลงไปอ่ะลุงเชิดจับขา
หนูก็ไม่ต้องลงทางนี้ลูกมันให้มันมี
ลุงเชิดอยู่ตรงนู้นด้วย
เดินลงตรงนี้นะ
มึงให้ท้ายเด็ก
นี่หนูก็เดินลงบันไดนะถ้าตรงนั้นมันมีลูกเชิดนะลูก
มึงก็ให้ท้ายเด็กไง ลุงเชิด ลุงเชิดเด็กมันลงมาแล้วเนี่ย กลัวลุงเชิดไหมลูก อ้าว กลัวลุงเชิดไหมโฟกัส กลัวลุงเชิดไหม กลัว แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่อยู่ไหนชี้สิ อ้าวหาแม่ไม่เห็น ลูกใครเนี่ย ไหนแม่ จะคือปล่อยลูกจากมาเล่นคอนข้างหน้าพี่ แม่ชื่ออะไรโฟกัส อะตอบยัง แม่ชื่ออะไรลูก
ไม่ใช่นกอะ
นกอยู่ไหนนก นกเอี้ยงหรือว่านกกระจิบ นกเอี้ยงหรือนกกระจิบครับ
อนกกระจิบ
นกกระจิบอยู่ไหน เอามึงขึ้นไปใต้หึงนี่
เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
เอามาเอานี่โฟกัสมา เอาเร็วลูก ลุงเชิด ไม่กลัวลุงเชิดใช่ไหมลูกไม่กลัวใช่ไหม
ลองถามซิว่าเขารู้จักไหมว่าลุงเชิดคือใคร
อ่ะ รู้จักลุงเชิดไหมลูก แล้วกลัวลุงเชิดไหมลูก กลัวไหม
ไม่กลัว
อ๋อ นี่คือคนแรกที่ไม่กลัวลุงเชิด แม่ชื่อนกกระจิบ เดี๋ยวกูถามสื่อพอกัน โฟกัสพ่อชื่ออะไรลูกพ่อชื่ออะไร
ไม่ใช่นกกัด
แม่ชื่อนกพ่อชื่ออะไร
ไม่ใช่แบ๊ก
อะไรนะพ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อแบ๊ก
พ่อแบล็ก you know black ฮะ อะไรนะ ทำไม คือ โอ้ยกูก็เลยแต่ยางลงไปถามอีก กูขึ้นไปแล้วว่างั้นนี่
ไอ้ยังเนี่ย
กูจะขึ้นอยู่แล้วก็บอกกูมาถามอีกเนี่ย โฟกัสลุกขึ้นลุกเขาบอกลุงมา
อ่ะ
รู้จักป้าหนกไหม
ใช่
ป้าหนกสวยไหม
สวย
หุ่นดีไหม ป้าหนกหุ่นดีไหม ป้าหนกผอมหรืออ้วนเอาลุกขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนอ้วนแล้วป้าหนกผอมหรืออ้วน
อ้วน
จริงๆเด็กไม่โกหกใคร อันนี้คือ
กูก็นึกว่านกอื่น
ฮะ นกไหน
ไอ้ห่ากูนึกว่านกอื่นนะดิกูไปถามมึงเลย
นกก็ นกป้าเขานั่นน่ะ คิดว่าเป็นนกไหนน่ะ
มาแล้วมาแล้วนุก
ผมขึ้นมาแล้วเขาบังคับผมไปถาม ผมก็นึกว่านกอื่นผมก็เลยทำท่าถามไป อ้าวที่หมายเจอเฉยเฉยใช่เฉยเลย เห็นอย่างต่อ
เล่นคือเล่นลงเวทีซื่อๆเดียว โอเค
แต่น้องมันน่ารักเนาะ
หนึ่งผลงานเพลงต่อไปเป็นผลงานเพลงซิงเกิลล่าสุดจากป๊ายปายโอริโอ้ครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนในที่นี้ด้วย ร้องได้ร้องช่วยกันร้องไม่ได้สองมือขึ้นมาจ้า